กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นกุญแจ กุญแจเป็นสิ่งที่ใช้สำหรับการปิดล็อกประตูหรือหน้าต่าง เพื่อไม่ให้คน สัตว์ หรือบุคคลอันไม่พึงประสงค์ได้ผ่านเข้าไป ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณได้ฝันเห็นกุญแจ ฝันเห็นพวงกุญแจ หรือฝันว่าได้นับพวงกุญแจ คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะได้รับโชคลาภจากการที่คุณได้เสี่ยงโชค หรือคุณจะได้รับโชคลาภในเรื่องของการพนัน ถ้าหากว่าคุณประกอบอาชีพรับราชการ ก็จะได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับการเลื่อนยศให้สูงขึ้น การฝันเห็นกุญแจนั้นจึงนับได้ว่าเป็นความฝันที่ดีครับ เลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณได้ฝันเห็นกุญแจ ได้แก่ 07 22 54 243 547 847